สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องทั้งเก่าและทั้งใหม่ อ่ะรู้สึกว่าหวยเดินดีช่วงนี้นะ เอ เอฟ ซี หลายท่านก็คำนวณก็ ไปคนละทิศละทางก็มีมาแนวเดียวกันก็มี <laughs> อ้าวก็แล้วแต่ว่ากันนะ ท่านผู้ชมก็ชมไปทุกช่องทุกช่องทุกช่องนะ ชมไปหมด ก็ลืมพอดีเลยนะ อ่า ต้องคำนวณเองนะถึงจะเป็นเป็นแล้วเห็นใครทำเรารู้ออกดูออกนะว่า มาไม่มาต้องจับที่เลขวิ่งก่อนอ่ะตามชมครับผม ไม่พูดมากเอาเลขวิ่งซะก่อนนะ วันนี้เรามาเจอคลิปที่มีชื่อว่าไอ้รหัสสามหกเก้านะฮะ กับเลขวิ่งนะครับผม อ่าเราจะเดี๋ยวผมติดตั้งก่อนนะลมแรงนะ นี่มันเอากระดาษไปกินซะหมด ตามเก็บยากนะ อ่าเรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะ เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง หก เก้า สองครับผม อ่ะเรามาตามว่า รหัสสามหกเก้าเราจะเดิน ดีไหมนะฮะ เอาคำเตือนออกไปก่อนนะครับผม คำเตือนออกไปก่อน ทับไว้เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเอาไปกินหมดนะอ่าเห็นอยู่นะครับผม ถ้าไม่เห็นก็จะซูมเข้าให้นะ เออนี่ซูม หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดแปด เห็นชัดนะครับผม เราก็เอาตรงนี้เรามาทำนะ รหัสสามหกเก้า เดินหลักหน่วยอย่างเดียวนะหน่วยนี่นี่หน่วย อ่ะไม่ออกเอาอันใหม่ เดินหลักหน่วยนะอาจจะเดินให้ชม <coughs> เดินมาตรงนี้นะสี่เจ็ด ศูนย์สาม ตรงนี้เดินมาที่ห้านะ ห้าแปดหนึ่งสี่ ตอนนี้เดินมาที่หกนะ หกเก้า สองห้า อันนี้เป็นเลขโครงสร้างอยู่นะเรายังไม่เอานะ ตรงหลักสิบนี่ให้ ให้เข้าหลักสอนะหลักนอ ตรงหลักที่หกนะฮะ มาประกบกันเลยได้กี่ชุดนะ เดี๋ยวเรามาทำเลขวิ่งกันตรงนี้นะ ประกบจับจับจับ เอาสี่ตัวเนี่ยสี่เจ็ดศูนย์สามเนี่ยไปใส่หกเก้าสองห้านะเป็นชุดใหญ่นะ ก็จะได้ตัวเลขที่สี่หก สี่เก้า สี่สองสี่ห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดห้า ศูนย์ ศูนย์หก ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์ห้า สามหกนี่สามนี่หกใส่ตรงนี้นะ สามเก้าสามสองสามห้า ได้สิบหกชุดนะสี่สี่สิบหก มากไปไหม มากนะเรายังไม่ได้จับนะเราต้องจับด้วยเลขวิ่งอ่าเอาเลขวิ่งมาจับ ตั้งห้าสี่สี่ ห้าสี่สี่นะ อ่าเลขวิ่งห้าห้าบวกสี่เป็นเก้า สี่บวกสี่เป็นแปดเก้าบวกแปดเป็นเจ็ดอ่าได้เลขวิ่งตัวหนึ่งแล้ว เจ็ดมานะ อ่าเอาตัวอีกตัวหนึ่งนะห้าสี่สี่ เอาตัวนี้เอาตัวนี้สี่บวกห้านี่เป็นเท่าไหร่เป็นเก้านะ เอาสักสี่ตัวเก้าศูนย์หนึ่งสอง อ่าจะต้องมานะ เอาอีกตัวหนึ่งนะเลขวิ่งเอาห้าสี่สี่ คูณด้วยสองสี่สองเป็นแปด แปดเก้ามาตัวนะ เราได้เลขวิ่งมาแล้วเราก็เอาเลขวิ่งมาจับนะมีเจ็ดอยู่ตรงไหนเอาหมดเลยเจ็ด เจ็ดแถวนี้นะ มีเก้านะ เก้าศูนย์หนึ่งสองเรามาเทียบกับตัวนี้นะหกเก้าสองห้า ชนกันที่ สองกับเก้านะนี่ เก้ากับสองนี่ตัวชน อ่ะเมื่อได้เลขวิ่งมาแล้วก็เอาวงกลมมาเลยนะ เจ็ดนะเจ็ดมีสี่ตัวนะถ้าเอาเก้ามาวงก็เจ็ดเก้าอยู่ตรงนี้นะ เก้ามีสี่ตัวเหมือนกันนะ ถ้าเราจับ หลักสิบนะมีที่สองนะมีที่สี่ เจ็ดศูนย์สามนะนี่สี่สองนะ ถ้าจับเจ็ดก็แถวนี้นะเห็นไหมมันเข้านะ เจ็ดจะมาที่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดนี่มีมีแต่เจ็ดเก้าตัวเดียวนะเห็นไหมเห็นไหมมันเข้า เดี๋ยวแคป ไว้ให้นะฮะ พวกนี้เป็นเลขวิ่งนะครับผม นี่ห้าสี่คูณสองนี่ก็เป็นเลขวิ่งนะ เลขวิ่งอีกตัวสาม หกบวกสามนี่นะนี่นี่นี่ หกหลักแสนนี่บวกสาม ได้วิ่งเท่าไหร่หกบวกสามเป็นเก้านี่ชนที่เก้าอีกตัวหนึ่ง การหาเลขวิ่งได้หลายทางนะครับผม เอา ไปแล้ว มาตามกันต่ออีกนะครับผม เอาละงวดที่จะถึงนี้จะมาตัวไหนนะหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้า เขียนเหมือนเดิมนะครับผมใช้หลักหน่วยมาตั้งนะ เก้าสองห้าแปด ศูนย์สามหกเก้า หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ อ่าตัวแถวนี้จะเป็นสอนะ หลักเก้านี่เป็นสอ หนึ่งหลักนอหลักศูนย์เก้าศูนย์สามหกเก้าไม่เอานะเอาสองหลักนี้ จับนะ เก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ สองหนึ่งสองสี่สองเจ็ดสองศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสี่ ห้าเจ็ดห้าศูนย์ อ่ะเลื่อนขึ้นอีกหน่อยนะ แปดหนึ่ง แปดสี่แปดเจ็ด แปดศูนย์ สิบหกชุดนะมากไปนะเราจะตัดออกโดยใช้เลข เลขวิ่งเนี่ยมาตัดนะ เก้าเจ็ดเก้าฮะทำเลขวิ่งลองดูนะ แมทกันนะ วีกันนะเก้าบวกเจ็ด เป็นสิบหกเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกหกบวกหกได้สองอ่ามาแล้วเลขวิ่งสองตัวหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้านะอ่าเอาวีลอง แบบนี้ดูหลักร้อยบวกหลักหน่วยลองดูได้เท่าไหร่ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดแปดเก้าศูนย์หนึ่งเอาสัก <coughs> เอามาสักสี่ตัวนะ เอาตัวไหนอีก เอาแบบไหนอีก เลขวิ่งเลขวิ่ง หลักแสนนะแสนบวกสามนะครับผม แสนบวกสามนะแสนแสน ได้ตัวไหนนะได้สี่ สี่เม็ดเดียวไหนจะมาไหม อ่ะลงสี เลขวิ่งให้นะ สองเด่นแปดเก้าศูนย์หนึ่งเด่นสี่เด่น เรามาจับกันดูนะครับผม สองสี่มีนะอ่า แปดศูนย์มีนะ ห้าศูนย์มี เลขที่จะชนเลขวิ่งกันจริงๆก็คือสองห้าศูนย์นะสองห้า สองห้าแปดนะครับผม นี่ สองห้าแปดนะฮะ ติดอยู่ที่หลักสิบนะครับผม อีกตัวก็แปดสี่ เราจับไว้หมดเลยนะในชุดนี้ สองสี่ห้าสี่แปดสี่แล้วก็สองศูนย์ ห้าศูนย์แปดศูนย์ ไทยหกหางนะ เราจะรอผลกันตรงนี้นะครับผม แคปหน้าจอกันนะ รอผลว่าจะมาตามนัดนี้หรือไม่นะ มาตามนัดนี้หรือไม่นะมีสองสี่ สองศูนย์แปดสี่แปดศูนย์ ห้าสี่ห้าศูนย์นะเอาไปตาม ตัวเลขนะครับผม อ่าสามตัวไม่ให้นะ นอกนั้นก็ มีเก้าศูนย์กับเก้าสี่นะ เดี๋ยวผมก็ไม่ลงให้เอาแค่นี้นะอ่ะหมดเวลาพอดีครับผมอำลาพระจากเท่านี้ครับ แคปหน้าจอกันแล้วไปแล้วไป